สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันนี้ครับ เลี้ยงหอยเชอรี่ทองใส่ในกะละมังอ่างปูนครับผม นี่ครับ วิธีเลี้ยงก็ง่ายๆเลยครับพี่น้อง ผมก็เอาน้ำจากสระบ่อธรรมชาติมาใส่ แล้วก็เอาใบมะพร้าวมาใส่แล้วครับ แล้วก็พวกก้านมะพร้าวจั่งซี้ครับ มาให้มันเกาะให้มันดูดซึมเป็นตะไคร่ แล้วก็เอาใบผงชูรสครับ มาวางไว้ให้กินนำครับผม นี่ครับ ตอนนี้ผมกำลังเพาะพันธุ์ไว้นะ ทดลองเลี้ยง มีทั้งเบิดสี่บ่อครับผม อ่างผสมปูน กะละมังผสมปูนนี้มีสองครับผม อยู่พู้นอีกอันหนึ่งครับผม กับบ่อผ้าใบลอยครับ บ่อผ้าใบลอยสองบ่อครับผม ขนาดเมตรคูณเมตร 50 ครับผม นี่ครับ เป็นสองบ่อครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ แต่บ่อนี่ใส่น้ำหลายครับ ผมก็ใส่ผักตบชวา แล้วก็ใส่ใบมะพร้าวครับ แล้วก็ใบผงชูรสก็มาใส่นำครับ เพื่อเป็นอาหารครับ รู้สึกว่าเห็นมันลอยขึ้นมากินดีอยู่ครับ ในบ่อนี้ผมก็ปล่อยลงหลายอยู่ครับ ประมาณนั้น 20 กว่าตัวครับ ปล่อยลงไปเลยครับเนี่ย อยู่ในนี้นะครับ ถ้าน้ำใสนี่สิเหลียวเห็นดีอยู่ครับ ตอนนี้น้ำเริ่มใสแล้วครับ ว่าถ้าพวกตบชวามาใส่หลาย ผมว่ามันสิใสอยู่ นี่ผมว่าสิอาทิตย์หนึ่งผมยังค่อยสิเปลี่ยนน้ำเทื่อหนึ่งนะครับ ทดลองเบิ่งครั้งแรกครับ หัดทดลองเบิ่งแล้วก็เอามาให้ท่านผู้ชม สิหัดเลี้ยงหอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่ทองนะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังทดลองเลี้ยง นี่ครับ เฮ็ดง่ายๆครับ เราก็บ่ต้องลงทุนหลายครับผม ถ้าลงทุนหลาย หามันบ่ได้ผลแล้วเราก็สิบ่ได้เสียหลายครับ นี่ครับ ผมก็มาปลูกไว้ในที่ร่มรื่น อยู่กลางสวนยางครับผม อยู่กลางสวนยางเลยครับ นี่ครับอยู่ข้างๆกันกะ นั่นกะบ่อปูนครับ บ่อปูนะครับ บ่อปูขนาด5 คูณ 10 เมตรครับผม อันนั้นก็เฮ็ดสำเร็จแล้วครับผม ทดลองเลี้ยงไปพร้อมๆกันครับผสมผสานระหว่าง ตอนนี้ผมทดลองเลี้ยงทุกอย่างเลยครับพร้อมกัน มีหอยขม แบบ ใส่ถุงครับ ใส่ถุงแยงครับ แบบใส่ถุงแยงเขียวครับ ทดลองไป40ถุงครับผมใส่ทดลองไปแล้วนะครับผม แล้วก็มาขยาย หอยเชอรี่ทองครับ ที่เก็บมาจากแหล่งธรรมชาติครับผม อันนี้ผมดีที่ว่าผมบ่ ได้ซื้อแม่พันธุ์ครับ ทั้งปูนาทั้งหอยขมครับหาเก็บเอา อยู่ตามท้องนานี่นะครับผมท้องนา มันยังพอมีวัตถุดิบอยู่ครับ แต่ว่าช่วงจากนี้ไปเกี่ยวข้าวน้ำก็จะแห้งครับผม ผมก็เลยคิด เอาขึ้นมาไว้นะครับพอดี เบิ่งตามกับศูนย์เรียนรู้ต่างๆทั้ง YouTube ตามช่องต่างๆนะครับก็ ขอขอบคุณทั้งช่อง YouTube นะครับ ทุกช่องนะครับอีสานยุคใหม่อย่างนี้นะครับให้ เฮาได้เรียนรู้ตามช่อง YouTube ต่างๆเฮาก็ เบิ่งแล้วก็เฮามา ทดลองเฮ็ดเบิ่งครับผมแต่เฮาเบิ่งในนั้นกับมาเฮามาปฏิบัติจริงกับบ่คือกันครับผม มันก็แตกต่างกันในขั้นตอนปฏิบัติถ้าเฮาสิเฮ็ดแบบนั้น เฮาก็บ่พร้อมทั้งวัตถุดิบนะครับสถานที่จังซี่นะครับ เฮาก็ ทดลองมาปรับใส่ในสถานที่จริงของเฮาที่จะเลี้ยงนะครับ สำหรับผมมีพื้นที่อยู่ตามบ้าน รอบเรือนเรามีแค่1งานหรือว่า1ไร่จังซี่เฮาก็เฮ็ดให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับผม นี่ผมก็พอดี พื้นที่ก็ยังพอมีกว้างอยู่ครับผมกว้างขวางอยู่ครับ เพื่อเฮาสามารถขยายไปตามร่องยางก็ได้ครับผม ระหว่างร่องยางนี่ก็ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ครับผม เฮาก็เฮ็ดร่องยาวๆสามารถขยายต่อไปได้ครับในเมื่อมันปูขยายขึ้นมาครับ อันนี้ผมก็เตรียมพร้อมวางโครงการไว้แล้วครับแต่ต้องรอเบิ่งบ่อนี้ก่อนครับผม ว่าเลี้ยงเบิ่งภายใน จากนี้ผ่านถึงเมษายนนี่ครับว่าผลตอบรับมันสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ผมมาปล่อยไว้นี่ก็ประมาณ เกือบพันโตอยู่ครับ ทั้ง ตัวผู้ตัวแม่ตัวเล็กตัวน้อยนะครับผม นี่ครับผมก็เอากระเบื้องมา วางไว้ให้มัน หลบอยู่ครับยามมันร้อนครับ นี่ผมใส่ผ้า ผ้ายางปูบ่อนะครับ ปูแล้วก็ พ่อเฒ่าก็ไปเอาดินโคลนอยู่นาครับ ตามคันนา มากิเลนแล้วมาปะตามขอบบ่อนะครับ เป็นพลาสติกนะ ให้มันเป็นคือที่เห็นนะครับผม เป็นของจริงเลยครับนะครับ เพื่อให้ปูไต่ลงไปเล่นน้ำได้ ขึ้นมาได้ อันนี้ผมใส่น้ำหลายกว่าตามอยู่ในคลิปเลยครับ ในคลิปเขาให้ใส่น้ำแค่พอท่วมหลังปูนี่ครับผม อันนี้ผมก็ใส่เกินขึ้นมาอยู่ครับ ลึกก็ประมาณเกือบ ลึกครับ ส่ำว่าท่วมปูลอยได้นะครับ <laughs> ครับผม ให้มันก็ลงไปเล่นน้ำได้ครับ ยามมันร้อน นี่ครับผม นั่นนะครับ อันนี้สำเร็จแล้วครับผม นี่ก็ถือว่าสำเร็จ 100% ครับ ผมก็สิเก็บ อันนี้ก็ปูก็ตายหลายอยู่เด้ครับ ถ้าได้ซื้อแม่พันธุ์ ผมว่าคือสิเจ๊งอยู่ครับ เพราะว่าผม ตอนผมปล่อยลงบ่อ หมู่บ้านนี่ก็ตายไปประมาณกับ 20-30 กว่าตัวนะครับ อันนี้ขาดประสบการณ์นะครับ เฮาเอามา เฮาก็จับเอาเพาะไว้ในบ่อนั่นก่อนครับ บ่อที่ผมเลี้ยงหอยนะครับ บ่อลอย พอนี่พอเฮาย้ายมา เฮาก็ตักนะครับ เฮาก็บ่ได้ระมัดระวังปานใด ตักรวมกัน แล้วมาปล่อยลงอะ มีกัดกันตายก็มี มีช็อกตายก็มี หรืออาจสิเมื่อยครับ ปีนผ้าใบหลาย มันขึ้นขอบบ่ได้ครับ ตอนแรกนะครับ ตอนแรกมันยังบ่ทันได้ใส่ เอาดินปะรอบบ่อผ้าใบนะครับ มันปีนอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันก็อาจสิเมื่อยตายหรือช็อกตาย อันนี้ความเข้าใจของผมนะครับผม ก็เห็นมันตายหลายครับ แต่มามื้อนี้บ่เห็นมีปูลอยครับผม รู้สึกว่าเห็นมันมีความสุขนะครับ เห็นไหมครับ เห็นมันแล่นเล่นน้ำแล่นหลบนะครับ นี่ผมก็ลองเอาโครงไก่มาให้ถิ่มไว้ครับ โครงหนึ่ง ตอนแรกผมเอาไว้ขอบนี่ครับ ขอบนี่ผมเจออุปสรรคแล้วครับ คือมดมันมากินครับผม มดมันมากินซี่โครงไก่ <coughs> บัดนี้ผมก็เลยตัวใดที่อยู่เทิงนี่คือบ่ต้องกิน ผม <coughs> ขออภัยด้วยครับ ผมก็เลยโยนลงไปไว้นะครับ อันที่มดลงไปบ่ได้ครับผม ไปเห็นปูขึ้นมากินอยู่ครับเมื่อกี้นี่ครับผม ตอนนี้ผมก็สิไล่เลาะเก็บข้างบน โยนลงไปข้างล่างให้เบิดเลยครับผม นี่มดครับ มด เพื่อป้องกันนำครับ ป้องกันมดกัดปูนำครับโยนไปพุ่นเลยครับ ตัดปัญหาครับ ถ้าบ่มีพวกนี้ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งความคืบหน้าแค่นี้ครับผม ก็ขอจบคลิปนี้แค่เพียงแค่นี้เด้อครับผม คลิปเริ่มทดลองเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ